แนวทางของปฏิปทาหลวงปู่เสานั้นท่านจะให้คลายร่างกายออก ไม่กดไม่เกร็ง แล้วก็คลายจิตใจออกให้เหลืออารมณ์แต่น้อย แล้วก็ตั้งเจตนาขึ้นมา ที่จะทำสมถกรรมฐาน เมื่อจิตสงบเป็นอัปปนาสมาธิ ท่านให้ถอยกลับมาพิจารณาอยู่ที่อุปจารสมาธิ ในปกติจิตหยาบเกินไป พิจารณาแล้วไม่ขาด ในอัปปนาสมาธิละเอียดเกินไป พิจารณาไม่ได้เพราะมีแต่ความรู้อันเดียว ไม่มีการสืบต่อของจิต ฉะนั้นในระหว่างจิตกลางๆคืออุปจารสมาธิ ในขบวนการของ สมถกรรมฐานก็มีบริกรรมชวนะ จิตตั้งมั่นอยู่กับคำบริกรรม แล้วก็วางคำบริกรรมลงไปจิตก็ตั้งมั่นอยู่ได้ชั่วขณะจิตหนึ่ง ในครั้งโบราณคำว่าชั่วขณะจิตหนึ่งเป็นยังไง ท่านก็อธิบายต่อไปว่ากำมือเข้ามา เหยียดนิ้วชี้ออกไป แล้วก็กำเข้าเหยียดออกกำเข้าเหยียดออก10 ครั้ง นั่นเรียกว่าชั่วขณะจิตหนึ่ง หรือตั้งมั่นได้นานขึ้น จนกระทั่งว่าเกิดอุคหานิมิตหรือปฏิภาคนิมิต อุคหานิมิตก็คือเห็นรูปภาพต่างๆที่เราเคยพบเคยเห็นมาแต่ปางก่อน หรือปฏิภาคนิมิต ก็จะเห็นสังขารร่างกายของเราตั้งแต่ปฏิสนธิวิญญาณ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาออกมาตามลำดับจนกระทั่งถึงปัจจุบัน แล้วก็จะต่อไปในอนาคต เกิดความชราคำค่าสำรุดทรุดโทรม แล้วก็สลายในที่สุด ลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ ก่อนที่จะเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟก็เป็นอสุภะเสียก่อน คือขึ้นอืดขึ้นพอง ไปตามลำดับจนกระทั่งว่าน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกทุกทิศทุกทาง สัตว์แย่งกันกินจนกระทั่งว่าเหลือแต่กระดูก อันนี้เรียกว่าอสุภกรรมฐาน แล้วก็พิจารณาให้เป็นไปตามความเป็นจริงอย่างนั้น มีกำลังที่จะพิจารณาได้ก็พิจารณาถ้าไม่มีกำลัง ที่จะพิจารณาก็ให้ถอยกลับมาหาคำบริกรรม ถอยกลับมาที่คณิกะสมาธิมาเป็นจิตปกติแล้วก็อัดคำบริกรรมเข้าไปใหม่ตั้งเจตนาขึ้นมาใหม่ ที่จะทำสมาธิภาวนาไปตามแนวทางของสมถกรรมฐาน พออัดคำบริกรรมเข้าไปให้มากที่สุดแล้วมัน จิตมันมีความมั่นคง พอวางคำบริกรรมลงไปอาจจะทะลุลงไปเป็นอัปปนาสมาธิเลยก็ได้ คือจะเกิดการขาดจากอารมณ์ต่างๆเวิ้งว้างไปเหลือแต่ความรู้อันเดียว ในขณะที่มันเหลือแต่ความรู้อันเดียวนะมันจะมีความเวิ้งว้างในจิตมีความเย็นความสบายในจิต มีความรู้สึกว่าไม่เคยพบเคยเห็นในความสุขมาก่อน ในโลกมนุษย์ไม่มีความสุขชนิดนี้ แต่มีในขณะที่เรามาปฏิบัติ พอเรามาทำสมาธิภาวนาเราถึงเห็นสิ่งอัศจรรย์ขึ้นมาว่านี่เอง ที่ว่า จิตสงบ เป็นอัปปนาสมาธิโดยแท้ คือมันจะขาดจากอารมณ์ทั้งหมด แต่ในระหว่างบางคนที่มันจะขาดจาก ปกติจิต ลงไปเป็นอัปปนาสมาธิ อันนี้ในบางคนจะเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เหมือนกับโลก เหมือนกับแผ่นดินจะถล่มฟ้าจะทลายลงมาหรือภูเขาจะทลายลงมาทั้งหมด ถ้าเรากำหนดดูว่า ในความรู้ตรงนั้นมันเกิดขึ้นมาจากความรู้ของจิต หรือมันจะเป็นอันตรายกับร่างกายหรือไม่ใช่เป็นอันตรายกับร่างกายมันเป็นความรู้ของจิตเท่านั้น ถ้ามันเป็นความรู้ของจิตเท่านั้นมันก็เกิดขึ้นจากการทำสมาธิภาวนาของเราต่างหาก ไม่เกี่ยวกับแผ่นดินจะถล่มฟ้าจะทลายที่ไหน เราก็พยายามกำหนดความรู้นั้นไว้ หรือมันเกิดความเวิ้งว้าง หรือเหมือนกับว่ามันลอยไปในอากาศหรือมันลอยลงดิ่งลงไปในบาดาลพิภพหรือมันลอยลงไปในท้องมหาสมุทร อันนี้มันจะเป็นในบางคนไม่ได้เป็นกับบุคคลทั่วไป